สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังและสมาชิกช่องโลกแห่งรักทุกท่านนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับเรื่องเล่าจากทางบ้าน ที่จะมาเติมความหวาน ความซึ้ง และความตื่นเต้นให้หัวใจของเราพองโตกันอีกครั้งค่ะ เรื่องราวในวันนี้ต้องบอกเลยว่า เป็นอะไรที่เริ่มต้นแบบใจหายใจคว่ำแต่ตอนจบจะหวานชื่นขนาดไหน ต้องลองฟังดูค่ะ เป็นเรื่องราวของสาวออฟฟิศดวงซวย กับคุณตำรวจหน้าขรึม ที่โชคชะตาเล่นตลก ให้ต้องมาเจอกันในสถานการณ์ที่ อืม ไม่น่าประทับใจเอาซะเลย เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปติดตามรับฟังเรื่องราวนี้พร้อมๆกันเลยค่ะ เรื่องราวนี้เป็นของคุณพลอย สาวออฟฟิศธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งค่ะ เธอบอกว่าวันนั้นเป็นวันที่แย่ที่สุดในชีวิตก็ว่าได้ ทั้งโดนเจ้านายตำหนิเรื่องงาน เพื่อนร่วมงานก็เอาเปรียบ แถมยังต้องรีบวิ่งไปจ่ายค่าห้องพักที่ค้างไว้ จนเงินในกระเป๋าแทบไม่เหลือ ด้วยความเครียดสะสม เธอจึงเดินเข้าห้างสรรพสินค้า เพื่อหาอะไรอร่อยๆเยียวยาจิตใจตัวเองซะหน่อย สายตาของเธอก็ไปสะดุดกับเครื่องสำอางแบรนด์ดังที่อยากได้มานาน ด้วยอารมณ์ชั่ววูบและความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจในโชคชะตา เธอก็ทำในสิ่งที่ตัวเองไม่เคยคาดคิด นั่นคือการแอบหยิบลิปสติกแท่งนั้นใส่ลงไปในกระเป๋าของตัวเอง แต่เหมือนสวรรค์กลั่นแกล้ง ทันทีที่เธอเดินผ่านประตูร้าน เสียงสัญญาณการขโมยก็ดังลั่นสนั่นห้าง พนักงานรักษาความปลอดภัยสองคน รีบปรีเข้ามาควบคุมตัวเธอไว้ทันที คุณพลอยเล่าว่าตอนนั้น เธอทั้งอาย ทั้งกลัว ขาแข้งสั่นไปหมดเลยทำอะไรไม่ถูกเลยค่ะ เธอถูกพาตัวไปยังห้องรักษาความปลอดภัยเล็กๆท้ายห้าง และที่นั่น เธอก็ได้พบกับผู้กองคม ตำรวจหนุ่มร่างสูงที่มาตรวจพื้นที่พอดี ผู้กองคมมองเธอด้วยสายตานิ่งๆ แต่แฝงไปด้วยความกดดัน เขารับของกลางซึ่งก็คือลิปสติกแท่งจิ๋วมาพิจารณา ก่อนจะหันมาถามเธอด้วยน้ำเสียงเรียบๆว่า ทำไมถึงทำแบบนี้ครับ คุณพลอยที่กำลังช็อกอยู่ ได้แต่ก้มหน้าน้ำตาคลอเบ้า เธอไม่รู้จะแก้ตัวยังไง เพราะมันคือความผิดของเธอเต็มๆ เธอเล่าเรื่องราวความซวยของตัวเองในวันนั้นให้เขาฟังทั้งหมด พร้อมกับร้องไห้สะอึกสะอื้นไปด้วย ผู้กองคมนั่งฟังเงียบๆ ไม่พูดอะไร แต่สายตาของเขาที่มองมาเริ่มอ่อนลง จากแววตาที่ดุดันในตอนแรก กลายเป็นความเห็นใจ เขาเหลือบมองการแต่งตัวของเธอที่เป็นชุดพนักงานออฟฟิศเรียบร้อย ดูแล้วไม่เหมือนโจรผู้ร้ายมืออาชีพเลยสักนิด หลังจากที่คุณพลอยร้องไห้จนคอใจ ผู้กองคมก็ถอนหายใจเบาๆ แล้วพูดขึ้นว่า ความผิดก็คือความผิดนะครับ แต่ผมเห็นว่าคุณไม่ได้มีเจตนาจะเป็นโจรผู้ร้ายแต่แรก เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน คุณพลอยรีบเงยหน้าขึ้นมองเขาทันที หัวใจเต้นระทึก นี่เขาจะให้โอกาสเธอเหรอ ผมจะจ่ายค่าลิปสติกแท่งนี้ให้ แล้วให้ทางร้านไม่เอาเรื่อง แต่ ผู้กองคมเว้นจังหวะ สายตาคมกริบมองมาที่เธอ คุณต้องติดหนี้ผม คะ นี่อะไรคะ คุณพลอยถามเสียงสั่น ผู้กองคมยิ้มมุมปากเป็นครั้งแรก เป็นรอยยิ้มที่ทำให้หัวใจของคุณพลอยกระตุกอย่างประหลาด เลี้ยงข้าวผมหนึ่งมื้อ ถือว่าไถ่โทษ โอ้โห ท่านผู้ฟังคะ ช่างเป็นการติดหนี้ที่โรแมนติกอะไรเบอร์นี้ จากสถานการณ์ที่ตึงเครียด กลับกลายเป็นเรื่องราวให้ต้องลุ้นต่อซะอย่างนั้น แน่นอนว่าคุณพลอยรีบตอบตกลงทันทีค่ะ หลังจากจัดการเรื่องราววุ่นวายเสร็จสิ้น ผู้กองคมก็ยื่นนามบัตรให้เธอ บอกว่าให้โทรเป็นนัดวันเลี้ยงข้าวด้วย คุณพลอยรับมาด้วยมือที่ยังสั่นไม่หาย เธอกลับห้องไปในสภาพที่ยังงงๆกับชีวิต ไม่คิดว่าวันที่แย่ที่สุดจะจบลงแบบนี้ได้ สองวันต่อมา หลังจากรวบรวมความกล้าอยู่นาน คุณพลอยก็ตัดสินใจโทรหาผู้กองคม ปลายสายยังคงเป็นน้ำเสียงเรียบขรึมเหมือนเดิม แต่เขาก็ยอมตกลงนัดทานข้าวกับเธอโดยดี โดยเลือกเป็นร้านอาหารตามสั่งง่ายๆ ข้างๆสถานีตำรวจที่คุณพลอยทำงานอยู่ใกล้ๆค่ะ วันที่นัดเจอกัน คุณพลอยแต่งตัวสวยเป็นพิเศษเพื่อสร้างความประทับใจ ส่วนผู้กองคมอยู่ในชุดลำลองสบายๆ ซึ่งทำให้เขาดูหล่อและเข้าถึงได้ง่ายกว่าในเครื่องแบบตำรวจเยอะเลยค่ะ มื้ออาหารดำเนินไปอย่างเรียบง่าย ทั้งสองคนได้พูดคุยทำความรู้จักกันมากขึ้น คุณพลอยได้รู้ว่าผู้กองคมเป็นคนจริงจังกับงาน แต่ลึกๆแล้วเขาก็เป็นคนใจดีและมีมุมตลกตลกเหมือนกัน ส่วนผู้กองคมก็ได้รับรู้ถึงชีวิตของสาวออฟฟิศตัวเล็กๆ ที่ต้องสู้ชีวิตในเมืองใหญ่เพียงลำพัง ความเห็นใจในวันแรกเริ่มแปรเปลี่ยนเป็นความรู้สึกดีๆอย่างช้าๆ หลังจากทานข้าวเสร็จ ผู้กองคมก็อาสาไปส่งเธอที่ป้ายรถเมล์ระหว่างที่เดินไปด้วยกัน บรรยากาศเงียบๆ แต่กลับไม่น่าอึดอัด มันเต็มไปด้วยความรู้สึกบางอย่างที่ก่อตัวขึ้นในใจของคนสองคน ขอบคุณสำหรับวันนี้นะคะ ทั้งเรื่องวันนั้น แล้วก็มื้อนี้ด้วย ผู้กองคมเอ่ยทำลายความเงียบขึ้นมา ไม่เป็นไรครับ ถือว่าหายกันแล้วนะหนี้สินน่ะ ค่ะ หายกันแล้ว แต่ลึกในใจของคุณพลอยกลับรู้สึกเสียดาย ไม่อยากให้มันหายกันเลยสักนิด เหมือนผู้กองคมจะอ่านใจเธอออก เขาหยุดเดินแล้วหันมาสบตาเธอนิ่งๆ แต่ถ้าอยากจะสร้างหนี้ใหม่ ผมก็ไม่ว่าอะไรนะ สิ้นคำพูดนั้น โลกทั้งใบของคุณพลอยก็เหมือนจะหยุดหมุน คืนนั้น เรื่องราวที่เริ่มต้นอย่างตะกุกตะกักในห้องสี่เหลี่ยมเล็กๆ ก็ได้มีบทสรุปที่อบอุ่นและอ่อนหวาน ซึ่งมันอาจจะไม่ใช่บทสรุป แต่อาจจะเป็นบทเริ่มต้นของนิยายรักบทใหม่ก็เป็นได้ อันนี้ก็ต้องปล่อยให้หัวใจของทั้งสองคนเป็นคนให้คำตอบแล้วล่ะค่ะ และเรื่องราวจากคุณพลอยก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ เธอกระซิบมาว่า ตอนนี้คุณพลอยกับผู้กองคมก็ได้คบหาดูใจกันอยู่ค่ะ จากหนี้ลิปสติกแท่งเดียว กลายเป็นหนี้หัวใจที่ผูกพันกันไปซะแล้ว เรื่องนี้ก็ให้แง่คิดกับเราได้หลายอย่างเลยนะคะ อย่างแรกเลยคือ การทำผิดโดยไม่คิด หรือทำตามอารมณ์ชั่ววูบนั้น เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำอย่างยิ่งค่ะ คุณพลอยโชคดีมากที่ได้เจอกับคนดีๆ อย่างผู้กองคม แต่ถ้าวันนั้นเธอเจอกับคนที่ไม่ปราณี ชีวิตของเธออาจจะเปลี่ยนไปในทางที่แย่ลงก็ได้ ความซื่อสัตย์ต่อตนเองและผู้อื่นจึงเป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะคะ และอีกแง่คิดหนึ่งก็คือ โอกาสครั้งที่สอง บางครั้งคนเราก็ทำผิดพลาดกันได้ แต่การได้รับโอกาสให้ต้มต้นใหม่ ก็เป็นสิ่งที่มีค่ามาก เหมือนที่คุณพลอยได้รับจากผู้กองคม มันทำให้เห็นว่า ภายใต้ความผิดพลาดนั้น เราอาจจะได้เจอเรื่องราวดีๆ ที่ไม่คาดฝันซ่อนอยู่ก็ได้นะคะ แล้วคุณผู้ฟังล่ะคะ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้บ้าง เคยเจอเหตุการณ์ที่พลิกจากร้ายกลายเป็นดีแบบนี้ไหม หรือมีประสบการณ์ความรักที่เริ่มต้นจากเรื่องแปลกๆ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะคะ ทุกเรื่องราวของท่านมีความหมายกับเราเสมอค่ะ และสุดท้ายนี้ หากชื่นชอบเรื่องเล่าในวันนี้ ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ